โรงเรียนบ้านน้ำบุญ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านน้ำบุญตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ผู้บริหาร นายพงษ์พิสิทธิ์ นามเสา บุคลากรโรงเรียนบ้านน้ำบุญประกอบด้วยครูผู้สอนจำนวนทั้งหมด หก คน บุคลากรอื่นจำนวน สี่ คน ประกอบด้วยครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ครูพี่เลี้ยง ธุรการ และนักการภารโรง โรงเรียนบ้านน้ำบุญได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับ ทางโรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประถมวัย ชั้นอนุบาล สอง ถึงอนุบาล สาม และระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีอาคารเรียนด้วยกัน สอง อาคาร ได้แก่ อาคารเรียนของระดับปฐมวัย และอาคารเรียนของระดับประถมศึกษาครับ
โรงเรียนบ้านน้ำบุญมีรางวัลที่ภาคภูมิใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลของทางโรงเรียน ครูผู้สอน และนักเรียนภายในโรงเรียนค่ะ รางวัลของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็น รางวัลโรงเรียนสีขาว ระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสามดาว และรางวัลโรงเรียนบ้านวิทย์น้อยค่ะ รางวัลของครูผู้สอนในโรงเรียน Best Practice และรางวัลของนักเรียนภายในโรงเรียน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำบุญได้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เก้า รายการค่ะ ซึ่งได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน สอง รายการ และรองชนะเลิศอันดับสองจำนวน หนึ่ง รายการ โดยการแข่งขันทั้งหมดนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำบุญได้เหรียญทองทั้งหมด แปด รายการ และเข้าร่วมอีกหนึ่งรายการค่ะ